วิธีการใช้ Spiriva respimat วิธีการประกอบอุปกรณ์พ่นสูด ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มฐานใสพร้อมดึงฐานใสออกจากตัวเครื่อง ใส่หลอดคาร์ทริดจ์เข้าไปในอุปกรณ์ โดยวิธีที่ 1 ใส่ปลายด้านที่แคบที่สุดของหลอดเข้าไป ดันหลอดเข้าไปให้สุดจนได้ยินเสียงคลิก หรือกดฐานลงกับพื้นให้แรงที่สุดจนได้ยินเสียงคลิก กรณีใช้งานอุปกรณ์พ่นสูดครั้งแรก กรณีเปิดใช้งานครั้งแรก ให้หมุนฐานใสไปในทิศทางตามลูกศรจนได้ยินเสียงคลิก แล้วเปิดฝา ตั้งอุปกรณ์พ่นสูดชี้ลงกับพื้น พร้อมกดปล่อยยา ทำขั้นตอนดังกล่าว 3 ครั้ง ขณะที่กดจะพบว่ามีละอองขนาดเล็กพ่นออกมา แสดงว่าอุปกรณ์ดังกล่าวพร้อมใช้งานแล้ว การใช้งานอุปกรณ์พ่นสูดในแต่ละวัน ขั้นตอนที่ 1 ให้หมุนฐานใสไปตามลูกศรจนได้ยินเสียงคลิกแล้วเปิดฝาครอบออก ขั้นตอนที่ 2 หายใจออกทางปากให้เต็มที่ แล้วประกบริมฝีปากรอบปากกระบอกให้แน่น โดยระวังอย่าให้ปิดช่องอากาศ แล้วทำการกดปุ่มปล่อยยาพร้อมสูดหายใจเข้าทางปากลึกๆ ช้าๆ ดึงปากกระบอกออกมาพร้อมปิดปากให้สนิทกลั้นหายใจประมาณ 10 วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทนได้ หลังจากนั้นค่อยๆหายใจออกได้ตามปกติ หลังการใช้งานให้ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าสะอาดเช็ดบริเวณรอบปากกระบอกเท่านั้น แล้วทำการปิดฝาครอบให้สนิทเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง
วิธีดูวันหมดอายุ ให้สังเกตตัวเลขที่ตัวบ่งชี้ขนาดยาชี้อยู่ ถ้าตัวบ่งชี้เลื่อนขึ้นมาถึงแถบแดง แสดงว่าสามารถใช้ได้อีกประมาณ 7 วัน หรือสามารถกดพ่นได้อีกประมาณ 14 พัฟ